บวชป่าต้นน้ำเฉลิมพระเกียรติตำบลนาสัก อำเภอสวี เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายสุพลจุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เดินทางไปเป็นประธานในการประกอบพิธีพราหมณ์ ในพิธีเปิดโครงการบวชป่าต้นน้ำ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ สำนักสงฆ์ห้วยรากไม้ หมู่ที่ เก้า ตำบลนาสัก อำเภอสวีพร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร จากนั้นนางสุจิตราอุสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสัก กล่าวรายงานถึงความเป็นมาในการดำเนินโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเตือนให้ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชนทั่วไป เห็นถึงความสำคัญของป่าไม้ เพื่อปลูกจิตสำนึกในการรักและหวงแหนป่าเพื่อปลูกป่าเพิ่มเติมในส่วนที่ถูกทำลาย เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การดำเนินโครงการดังกล่าวได้รับเกียรติจากนายขจรศักดิ์ละอองเทพผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดชุมพร กล่าวชื่นชมการดำเนินโครงการ และยินดีให้การสนับสนุนโครงการลักษณะดังกล่าวในโอกาสต่อไป ด้านนายชุมพลจุนใส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพร เขตหนึ่ง ให้เกียรติมาร่วมงาน พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรให้แก่ประชาชนผู้เป็นกำลังสำคัญในการอนุรักษ์และปลูกป่าในตำบลนาสักและร่วมปลูกป่ากับนักเรียนรวมทั้งประชาชนจำนวนกว่า สองพัน คน